มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เคลลี่ยอมรับแล้วนะคะ เรื่องขาเตียงหัก จบรักหลังแต่งงานมา 2 ปีค่ะ เพจดังอย่างเจมอย108ได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีดังกล่าว โดยได้เผยว่าจากที่คนสงสัยว่าพี่เคลลี่กับน้องนาย ไม่ลงรูปคู่กันมาสัก 2-3 เดือนแล้วนะ ตอนน้องนายไปเที่ยวกับเพื่อนๆก็ออกปากว่าโสด มาวันนี้เขาเลิกกันแล้วนะ รอเคลียร์เรื่องเงินทองทองก็น่าจะจบ รอฟังจากปากพี่เคลลี่เมื่อพร้อม แยกย้าย ล่าสุดนะคะ หนุ่มเคลลี่เจ้าตัวได้ออกมายอมรับเรื่องขาเตียงหักเป็นเรื่องจริง ส่วนสาเหตุการเลิกลากันไม่มีมือที่3แต่ว่าเป็นทัศนคติและก็วัยที่ต่างกัน แต่วันนี้ยังไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องรายละเอียด แต่ตอนนี้ได้แยกกันอยู่ แล้วก็ย้ายออกมาจากเรือนหอแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ